สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของกรองอากาศ ใครที่ใช้เบนซ์ MB 140 หรือ MB 100 นะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านหากรองอากาศได้ยากหรือง่ายขนาดไหน แต่ว่า ไอ้รถคันที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย ผมได้เช็คกรองอากาศแล้วนะครับว่า ขนาดของกรองอากาศมัน ไม่ได้ตามสเปคนะครับ หมายถึงความกว้างได้แต่ความยาวไม่ได้อะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้สามารถทำให้สิ่งสกปรกหรือ อากาศที่ไม่ผ่านกรองเนี่ย นะเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้นะครับ อันนี้อาจจะมาจากอู่หรือร้านที่ เขาอาจจะ ไม่ได้เอาใจใส่ในรายละเอียดเท่าไหร่ นะตอนนี้ผมแนะนำนะครับ เราสามารถสั่งซื้อมาได้นะครับ ราคาก็ไม่กี่ร้อยบาท 600 กว่าบาท ผมสั่งจากอาลีบาบานะครับ ตัวนี้เป็นกรองของแซงยองเลยนะครับ เป็นกรองของแซงยองนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เบนซ์ MB140 มันก็คือแซงยองอิสตานาในเกาหลี และประเทศอื่นๆนะครับ เขาเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น Genuine Parts นะ ก็ ชิ้นงานทำมาดีนะครับ ของเดิมเนี่ยตรงนี้บีออกมาได้เลยแต่ตรงนี้ เป็นขอบโลหะนะฮะ เป็นขอบโลหะนะครับบังคับมาอย่างดี เดี๋ยวจะหยิบของเดิมมาเปรียบเทียบให้ดู นะผมให้ดูขนาด อันนี้คือกรองอากาศ เดิมนะครับที่เขาใส่มา ดูนะฮะ ช่องด้านบนเนี่ย ดูสิครับ มันไม่ใช่สเปคมันนะครับยังขาดไปอีกประมาณ10 มิลนะฮะ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ดูข้างบนไม่ค่อยชัดต้องดูข้างหลัง นี่นะครับสเปค part number พร้อมนะครับ พอดีไหมฮะ นะครับ การใส่กรองอากาศนะครับรถใหม่ก็เหมือนกันนะฮะ ขนาดเข้าศูนย์นะครับ อีกคันหนึ่งรถผมก็ ต้องมาใส่เองใหม่เพราะว่าใส่แล้ว มันไม่เข้าร่องนะครับไปทับกับฝาครอบ ก็จะเกิดเสียงคล้ายๆกับเสียงลมดูดนะ เห็นไหม สนิทพอดีเลยนะเห็นไหมฮะ ดูของเก่านะเนี่ยมันทำเป็นพัดได้นะ เท่เลยเนี่ยมันสามารถทำโค้งได้แบบเนี้ย นะ มันไม่มีขอบอะไรมาให้เลย